สวัสดีพี่น้องยายเมสิพามาหมุนปลา ปลานี่ มาหมุนปลานี่เบิ่งว่าอันนี่เพิ่นขึ้นไป เออขึ้นแล้วตัวหัน นี่ขึ้นแล้วนี่ นี่บอนหวานฝรั่งพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้ว พุ่นน่ะ นี่คือบอนหวานฝรั่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ยมีแตะการยังไงเห็นอยู่น้ำหนทางอันบ่แม่นเด้อพี่น้องยายเมเคยถ่ายลงอยู่กับดอกมันน่ะยายเมเคยถ่ายลงให้เบิ่งอยู่จ้ะยายเมสิพามาตัดบอนหวานจักหน่อย ไปแกงพี่น้องจ้ะ เห็นมันพี่น้อง ทั้งตำแง่ทั้งปลาตำแง่ <laughs> ทั้งปลาตำแง่เลยพี่น้องจ้ะ เห็นบ่จ้ะ <laughs> โอ้มืดคืออยู่ แต่ฟังหวย นะ แต่ฟังหวยพี่น้อง ตัดออกสิเห็นบ่จ้ะมืดเนาะ เดี๋ยวอวยทางใหม่ก่อน ตัดออกจักหน่อยนะพี่น้องจ้ะ นี่ คือบอนหวานเนาะจ้ะพี่น้อง บอนหวานฝรั่ง ลุยป่าบอนหวาน กันง่ายๆ นี่ใบเพิ่นปัน <laughs> กั้งลมได้เลยนี่พี่น้อง คึมคึมอยู่ โอ้ยสูง เพื่อเพิ่นหมู่เพิ่นนำก่อน พอแล้ววะได้หลายแล้ว ดอกกำลังสิขึ้น งามคักเนาะ ยังบ่ใหญ่เต็มที่เลยนี่พี่น้องใหญ่เต็มที่ใหญ่กว่านี้อีกสูงกว่านี้อีกอ่ะ อันนี้ยังบ่ใหญ่เต็มที่เที่ยนี่ ได้หลายละ อ๋อเดี๋ยวแกงเต็มหม้อแล้วนี่กินบ่เบิดแล้วนี่พี่น้องจ้านี่ จะเต็มหม้อดิเบิดนี่ ปุ๊บ ได้หลายเติบได้พี่น้องคุณนะ ขอกระสิลอกซะก่อนจ้ะนี่ ลอกซะก่อน ให้พี่น้องอันขอก็เคยว่าเทีนึงแล้วเนาะ ลอกออกสิ ลอกเปลือกมันออกเนาะ ลอกเปลือกมันออกสินะพี่น้องจ้านี่ นี่ เขาก็ตัด ตัดบัดเท่าสีแกงเขาจังตัดก็ได้นี่เขาสิตัดใส่ถุงกลับบ้านเลยจ้ะพี่น้อง นี่ อันเราเข้าก็ไปข้างน้ำด้วยพี่น้องจ้าข้างน้ำต้มนี่ โอ้ยนั่งยาก ไปข้างน้ำต้มพี่น้องต้มน้ำเพิ่นถิ่มจากน้ำนึงสักก่อน ต้ม ถิ่มบ่ต้องต้มดูมันสิเปื่อย ปัดที่นี่ เขาจังเอามาแกงแกงคือผักทั่วไปนะพี่น้องบ่คั่นนะจ้ะรสชาติเพิ่นออกคล้ายๆอัน มันฝรั่งแต่กินเพิ่นคล้ายๆผู้พี่น้องนี่กินเพิ่นน่ะนะ แบบเดียวกับผู้เลยกินของเพิ่นพี่น้องเป๊ะเลยจ้ะ กินได้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวขอสิลงมันภาษาเยอรมันใต้คลิปให้เบิ่ง ไปแกงใส่ปอกใส่ปลาใส่น้ำหมอกหน่อไม้คือผักทั่วไปแล้วพี่น้องบ่คั้น แล้วเขาสิมักเอาไปเฮ็ดไอ้ อิหยังกับเพิ่นเอิ้นแกงอิหยังก็แกงกระทอกกะทิอิหยังนี่ก็ได้จ้ะ บ่เบื่อ ไปกินประจำพี่น้อง เพิ่นสิมีคล้ายๆกันเด้อพี่น้องน้ำหนทางที่เขาเคยถ่ายลงหั่นล่ะพี่น้องคล้ายๆกันค่ะบ่แม่นบอนเด้อจ้ะ ใบคล้ายๆกันสิล่ะ แยกแยะบ่ออกเลยล่ะผู้บ่เคยตัดบอนร้านฝรั่งนี่สิเบิ่งแยกแยะบ่ออกเลยพี่น้องจ้านี่ แม่กินประจำ ไปแกงใส่ปูใส่ปลากิน แกงแค่หน่อหมกหน่อไม้ ต้มกินกับแก้วกับหยังไปสิล่ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าเวลาตัดไปตัดหันสังเกตเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องอันอันที่ คล้ายๆกันที่ยายแม่ว่าหันกินเพิ่นอันบ่บ่มีกินดอกบ่คือสิอันนี้สังเกตเอาว่ากินเพิ่นออกคล้ายๆผู้พี่น้องนี่ คล้ายๆผู้ผู้เฒ่าเพิ่นอัน นั่นมากนะ เพิ่นอมหมาก ต้มน้ำเดือดๆแล้วเขาก็เอา ไปต้มน้ำทิ่มจากน้ำนึง แล้วเขาจังเอามาแกง แม่เสีย กินประจำพี่น้องบ่เบี้ยจ้ะกินได้ อันพูนปลาหนึ่งอีกมันใหญ่ย่ามันใหญ่คักลำใหญ่ถ่วมหัวพี่น้องสองลำก็ได้หม้อแกงพุ่นนะ ความบ่ได้ไปทางพุ่นขอมา ขอมาโซนทางนี้มื้อนี้เขาก็เลย ออกมาเลาะเบิ่ง แกงใส่ปูใส่ปลาเด้อพี่น้อง แกงสอกแกงส้มมันละ ที่จังเขาแกงผักปอกผักบุ้งมันละพี่น้องจ้านี่ ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง มีประโยชน์หลายอย่างพร้อมพี่น้องจ้า เพิ่นยังคอมเมนต์มาอยู่ว่ายายแม่เก็บผักหลายๆหั่นเก็บไปทิ่มบ่หรือเก็บเฮ็ดคลิปซื่อๆมันบ่แม่นเด้พี่น้องเก็บกินเก็บไปแกกหมู่กินพร้อมบ่ได้เก็บทิ่ม คันเฮากินบ่ทันเอาไปบ้านมันเน่าเฮาก็ได้เอาทิ่มมันจำเป็นอันนั้นพี่น้องจ้าเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ จับเก็บเฮ็ดคลิปซื่อๆบ่เก็บทิ่มบ่พะนะ บ่ได้เก็บทิ่มพี่น้องจ้าเก็บไปกิน นี่ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง นี่ข่อยลอกแล้วเป็นลักษณะนี้พี่น้องจ้ะ อืม จะไปหาผักแนวใหม่ตื้มจ้ะข้าได้ไปแกงซะกัน อืมหน่อไม้โหนะ ขึ้นสูงแล้วนี่ เออพี่น้องหักหน่อไม้ไปแกง มาหาหักหน่อไม้อึบอึบ อืม อืม หักหน่อไม้ไปแกงอึบ อืม อืม นะ หักหน่อไม้ไปแกงพี่น้องคุณหน่อไม้นอกก็ข้างทาง อืม แหนงเพิ่นเนี่ย เป็นแหนงแหนง ขึ้นสูงแล้วตอนนี้ อืม อืม เบิดแล้วบ่อืม อืมอืม อืม แหนงน้อยๆอืม อืม อืม หือ บ่มีมีด ไม่มีมีด เออเพิ่นคอมเมนต์มาว่ายายเมธปีนี้หน่อไม้ออกบ่หลายบ่ว่าซั่น มันออกบ่หลายดอกพี่น้องอันเขาเจ้าโค่นถิ่มเบิดปีนี้นะ โค่นถิ่มเบิดโค่นถิ่มหลายปีนี้บ่ค่อยมีหน่อไม้กินดอกพี่น้องหายากอยู่ปีนี้จ้ะ เขาเจ้าโค่นถิ่มแหม นี่ก็มีแต่พอได้กินน้อยๆอื้อ ได้แกงย้อนอยู่ดอก เขาเจ้าบอกกันยังบ่จบเขาเจ้าบ่โค่นถิ่มก็พอได้เก็บได้แกงอยู่พี่น้องหน่อไม้เขาเจ้าโค่นถิ่มเขาก็มาหาเล็มเอา โค่นถิ่มเบิดปีนี้บ่มีบ่ปานใด แต่อยู่สวนแม่ย่าเขาก็โค่นถิ่มตั้งหลายก่อเพิ่นว่ามันรกจั่งซี้ล่ะนี่ เขาเจ้าโค่นอันเนาะฮากเพิ่นไปทางใดเพิ่นก็ออกแน่เนาะอันนี้ พอได้แกง อืม เขาเจ้าโค่นถิ่มออกนำจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ อืม อืม นี่ อ้าว หากเพิ่นไปทางใดก็ได้ไปทางนั้นแหละ ออกซุหม้อง ฮากเพิ่นไปทางใดเพิ่นก็ออกหม้องหั้น พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง มีปลาคุณ แหนงน้อยๆ ปอกเอา แหนงน้อยๆ หน่อไม้อันนี้บ่ค่อยหน่อใหญ่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้นี่มีก่อ ตัดถิ่มเบิดแล้วเนาะมาปงขึ้นขอยก็เที่ยวมาเก็บเอานี่แหละพี่น้อง พอได้กินได้ได้แกง แหนงเพิ่นซ้ำแหนงอันอิหยังก็ บ้านเฮาแหนงนอโจด <laughs> เด้พี่น้องได้หลายเติบ ได้หลายเติบจ้ะ สิปอกกันจ้ะพี่น้อง